เป็นเงาเฝ้าตามติด คนเป็นมิตรในทุกที่ คอยช่วยเหลือเอื้ออารีหามราคีปลอดโวยภัย บุญพิทักษ์บุญรักษาบุญนำพาพบสุขใส แม้ที่นับดับโลกไปบุญสม หนุนให้ยามจากก็มีคนอะไร หนุนให้ยามอยู่มีผู้อุปถาก หนุนให้ยามพัดพรากมีผู้อุปถัมภ์ หนุนให้ยามอยู่มีผู้เลี้ยงกายหนุนยามตายมีผู้นะเพื่อว่าจะจะเป็นติดพระป่าลอยฟ้า ตักบาตรพระเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์เท่านั้น ไม่มีศีลสักข้อก็หมายความเป็นมนุษย์หรือเอ่ย เพราะฉะนั้นอยากจะเป็นคนดีก็ต้องมีศีลห้า หนึ่งปานาห้ามฆ่าสัตว์ สองอทินนาชัตห้ามสุรา สามกาเมสุมิจฉาจารผัวเขาเมท่านห้ามสิเนหาสี่มุสาวาทาจะทำให้เสียสติสัมปชัญญะนี่อย่าลืมนะ ศีลห้า อาก่อนจะไปก็จะกลับขอเชิญมาร่วมเขียนพระป่าลอยฟ้ากันพระป่าลอยฟ้าวันอาทิตย์สีแดงให้เกิดวันอาทิตย์บ้างติดสีแดงเลยนะติดสีแดงสีแดงเริ่มขาดแล้ววันศุกร์ก็สีฟ้า วันเสาร์สีม่วงวันอาทิตย์สีแดง
อนุโมทนานะเออร่วมกันสร้าง พญานาคนะ พญานาคของเราเนี่ยก็ส่วนหนึ่งนะที่ได้ร่วมกันอนุโมทนา ในการสร้างพญานาค ประดับทางขึ้นลงพระปาง หน้าองค์